แมรี่กับหุ่นยนต์ต่างดาวตามหาความรัก คืนหนึ่ง ขณะที่แมรี่กำลังนั่งดูดาวอยู่ที่สวนหลังบ้าน ลูกไฟประหลาดตกลงมาจากท้องฟ้า และชนเข้ากับทุ่งหญ้าหลังบ้านของเธอ ด้วยความอยากรู้ แมรี่รีบวิ่งไปดู และพบกับสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน หุ่นยนต์สีเงินเรืองแสง ดวงตาสีฟ้ากระพริบเป็นจังหวะ
เจ้าเป็นใคร
แมรี่ถามด้วยความตื่นเต้น
ฉันชื่อ X-17 มาจากดาวเนวอน ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาความรัก สิ่งที่ดาวของฉันไม่มี
แมรี่ตัดสินใจสอน X-17 ว่า ความรักไม่ได้เป็นแค่คำพูด แต่เป็นสิ่งที่เราทำเพื่อกันและกัน เธอพาหุ่นยนต์ไปพบครอบครัวของเธอ เห็นแม่ทำอาหารให้ทุกคน เห็นพ่อดูแลสวน เห็นพี่ชายช่วยน้องสาวทำการบ้าน
นี่คือความรัก
แมรี่บอก X-17 เริ่มเข้าใจ แต่ยังรู้สึกว่ายังมีบางอย่างขาดหายไป วันหนึ่ง X-17 ได้ยินเสียงร้องไห้ของลูกแมวที่ติดอยู่บนต้นไม้สูง ไม่มีใครสามารถปีนขึ้นไปช่วยมันได้ แมรี่กำลังจะปีนขึ้นไปช่วย แต่กิ่งไม้ดูเปราะบางมาก
ฉันจะช่วยมันเอง
X-17 ตัดสินใจเปิดปีกพลังงานและบินขึ้นไปช่วยลูกแมวลงมา แต่แบตเตอรี่ของเขาเหลือน้อยมาก การบินทำให้พลังงานของเขาหมดลง และเขาล้มลงพื้นอย่างแรง แมรี่รีบวิ่งไปหา X-17
ทำไมเธอถึงช่วยลูกแมว แม้ว่ามันอาจทำให้เธอพัง
X-17 ยิ้มเล็กน้อยและตอบว่า
เพราะฉันต้องการปกป้องสิ่งที่ฉันรัก
แมรี่หัวเราะออกมา
เธอเข้าใจแล้วล่ะ X-17 นี่แหละคือความรักแท้จริง การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
เมื่อพลังงานของ X-17 ถูกชาร์จจนเต็ม เขาต้องกลับดาวนีวอน แต่ก่อนจากไป เขามอบดาวคริสตัลให้แมรี่
นี่คือสิ่งที่ฉันจะเก็บไว้ เป็นความทรงจำของเธอ
ขอบคุณที่สอนฉันเรื่องความรัก
แมรี่โบกมืออำลา มองหุ่นยนต์ต่างดาวบินขึ้นไปบนท้องฟ้า เธอยิ้มและกระซิบกับตัวเอง
ความรักไม่ได้มีอยู่แค่บนโลก แต่อยู่ได้ทุกที่ในจักรวาล
คติสอนใจ ความรักไม่ได้อยู่ที่ไหน แต่มันอยู่ในหัวใจของทุกคนที่รู้จักให้